สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูนะคะ หม้อติดกันนะคะ เขาบอกว่า ถ้าหม้อติดกันอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนั้นให้ลูกอ่ะ เก็บหม้อเก็บถ้วยเก็บจานออกจากเครื่องนะคะ แล้วคราวนี้เขาก็มาซ้อนกัน แล้วมันก็จะติดดูดกันอย่างนี้นะคะ เพราะหม้อมันเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ลองเอาไป นี่นะคะ ต้ม เอาไปใส่ตรงที่กระทะ รอให้น้ำเดือดนะคะ รอให้น้ำเดือด แล้วคราวนี้ ไอตัวเราจะมาดูกันว่าถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงอ่ะ เขาบอกว่าไอตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลามันเดือดแล้วปุ๊บไอน้ำข้างล่างมันจะทำให้ หม้อน่ะดันขึ้นนะคะ จะดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อีกกำลังเริ่มเดือดละ มาดูกันนะคะเป็นยังไง ทดลองนะคะว่าจะดีขึ้นไหม ดูว่ามันจะอ้าขึ้นไหมนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะคะ เขาบอกว่าให้ดึงดูแล้วมันจะนั่นไหม เพราะมันติดมากหม้อ ติดมากเลยนะคะ รอมันเดือดก่อนนะคะรอน้ำเดือดก่อน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าหม้อติดกัน แล้วเดือดแล้วนะคะ จะเป็นความจริงไหมเนาะนะคะ ดูนะน้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้ว มันอ้าๆนะ แต่มันก็ยังไม่ออก ไม่รู้มันจะออกให้เราไหมนะคะ กลัวน้ำร้อนก็กลัวนะคะ มาดูเพื่อนๆนะคะ เหตุผลนะคะ เหตุผลทำไมมันดูดอย่างนี้ ดูก่อน มันจะออกให้เดียนไหมเนี่ย เดือดตั้งนานแล้วนะคะ ดูว่าน้ำร้อนก็กลัวนะคะ น้ำร้อนเสียวมากเลย น้ำร้อนนี่โคตรอันตราย โอ้ออกไหมออกไหม ลองแล้วก็ไม่ออกเลย ดูกันนะคะ ออกไม่ออกนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ โอ้ ออกแล้วนะคะ ออกแล้ว โอ้ย โอ้ มันต้องมีน้ำอยู่ข้างในนะ เราต้องตะแคงเอาน้ำใส่ก่อนเอาน้ำใส่ข้างในแล้วคราวนี้มันจะดูดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วมันก็จะออก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ